นะคะ พูดถึง Shark Tank Thailand ซีซั่น4นะครับความพิเศษความแตกต่างจากซีซั่นเนี้ยกับซีซั่นก่อนๆเป็นยังไงบ้างครับพูดถึงความ
ให้พูดดีครับ
ให้ Shark เต้ก่อนเลยนะครับเลยครับ
ก็จริงๆซีซั่นนี้ก็จะมีความแตกต่างตรงที่ผู้ประกอบการจะมีหลายแบบนะครับ แล้วก็ขอเงินกันมาแบบโหดๆเยอะมากก็เดี๋ยวต้องลองดูครับว่าขอมาขนาดไหนครับ แล้วก็โปรเจกต์ต่างๆมันจะเป็นยังไงบ้างซึ่งมีหลากหลายมากเลย
เห็นว่าซีซั่นนี้แบบ แย่งกันดิวกันแบบดุเดือดมากอย่างอาจารย์ประพลก็ ลงทุนไปแล้ว300กว่าล้าน
ทำแล้วกันแล้ว เรารู้แบบงงงงงง
Return เท่าไหร่คะ return พันล้าน
งงงงเพราะปีนี้
อาจารย์เชิญครับ
ปีนี้คืออย่างที่บอกว่าหลังจากโควิด-19 นะฮะแล้วผู้ประกอบการก็เข้ามาเยอะนะครับหลากหลายทั้งนวัตกรรม ทั้งเรื่องของสตาร์ทอัพทั้งอินโนเวชันมีครบเลย และมีโครงการใหญ่ๆเข้ามาด้วย แล้วก็เปิดซีซั่นนี้พอผู้ประกอบการดี Shark เองก็ต้องแย่งกันแข่งกัน แล้วก็เพื่อจะได้ผู้ประกอบการมาเป็นของตัวเองนะครับ ทางรายการก็เลยคิดเอ๊ะคิดอะไรไม่ออกก็เลยต้องมีเขาเรียก golden ticket เข้ามาให้เราแข่งขันกันโดยแต่ละซีซั่นเนี่ยในซีซั่นหนึ่งก็มีใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะครับโดยกติกาเนี่ยก็คือหมายความว่าสมมติ Shark ทุกท่านเนี่ยเสนอราคาเท่ากันหมดเลยนะครับแต่ถ้าเกิดหรือมากน้อยก็แล้วแต่สู้ไม่ได้ทุกคนเนี่ยจะได้โชว์สิทธิ์ golden ticket หนึ่งครั้ง ในการที่จะแย่งสิทธิ์อันนั้นขึ้นมา แล้วต่อหนึ่งครั้งเนี่ยจะต้องเพิ่มเงินจากที่ผู้ประกอบการเสนอเนี่ยครั้งละ 50,000 บาท อย่างต่ำนะฮะแล้วก็จะแข่งขันกันไปเรื่อยๆ จนกว่าจะจบ เพราะฉะนั้น การลงทุนปีนี้เท่ากับซีซั่นเดียวเท่ากับที่ผ่านมา3ซีซั่นเนี่ยรวมกันหมดยังไม่เท่ากับซีซั่นนี้เลยเพราะแข่งขันกันสูงมากครับ ลองดูกันครับ สนุกแน่นอนครับ
อย่าง Shark หมู Shark ท็อป Shark จิน Shark เต้ Shark กีตาร์ก็ไม่แพ้เลยให้พูดถึงการดิว
ชานิต้านี่จะเทคโอเวอร์อย่างเดียวเลยครับ แกจะซื้อทั้งภูเขาเลย เพราะว่าแกไม่ว่าแกจะเทคโอเวอร์อย่างเดียวเลย ชานิต้าก็ได้ไปหลายหลายหลายอันหนึ่งกันนะใช่ไหมยู
แค่อันหนึ่งเอง
อันหนึ่งใช่ไหมเป็น tech เป็น tech กีตาร์ก็แข่งขันน่าดูเหมือนกันครับ
Shark ทีที่ไหนครับ
ก็คิดว่าซีซั่นนี้ก็ผู้ประกอบการก็หลากหลายนะคะ แล้วก็แต่ว่าที่สำคัญเนี่ยผู้ประกอบการที่มารอบนี้ มีทั้งรางวัลงานวิจัยรางวัลเกี่ยวกับทางด้านธุรกิจเรียกว่าชนะกันมาวางเนี่ยนอกจากเรียกว่าผลิตภัณฑ์แล้วเนี่ยถ้วยรางวัลเรียงกันคับคั่งเลยนะคะ ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่ดีเพราะว่าทำให้เห็นว่าผู้ประกอบการไทยรายเล็กๆสตาร์ทอัพรายเล็กๆเนี่ยเวลาคิดเข้ามาเนี่ยคือคุณภาพเขาเนี่ยครบครันจริงๆ ซึ่งไอ้แบบนี้แหละก็เป็นจุดขายที่ทำให้ Shark แต่ละคนเนี่ยมีความมั่นใจในการที่จะแย่งซื้อดีลแย่งผู้ประกอบการกันมากขึ้นก็คิดว่ารอบนี้ก็เลยคิดว่าสนุกมากมีหลากหลาย แล้วก็ถ้วยรางวัลครับ Shark ก็หลากหลายเช่นเดียวกันในจำนวน Shark จริงๆเพิ่มมากขึ้นวันนี้มี Shark ที่ไม่ได้มาพูดรวมตรงนี้ก็อีกหลายคนนะคะ Shark ก็มาหลากหลายแขนงทำให้ผู้ประกอบการมีโอกาสที่จะมี Shark ที่สนใจแล้วก็ลงทุนมากขึ้น เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ติดตาม
บางที Shark ซีซั่นนี้งงมาเลยก็มีนะนั่งฟังอยู่งงเลยช็อกช็อกช็อกไปห้า
คือขอกันมาเยอะมากตกลงไม่รู้ว่าข้างบนเป็น shark หรือข้างล่างเป็น shark ตอนนี้
ไม่รู้ว่าใช่
โอ้ แล้วงงไป 5 นาทีอ่ะเพราะว่าขอมา100
ใช่
ล้านอย่างเงี้ย
ทางหมูเป็นไงบ้างครับเห็นว่าก็ดิวผู้ประกอบการหลายท่าน
โอ้
อ๋อใช่ครับก็ซีซั่นนี้จริงๆก็ คิดว่าผู้ประกอบการ pitch ดีขึ้นเกือบทุกอันครับเทียบกับหลายๆซีซั่นที่ผ่านมาครับก็น่าจะเพราะว่ารายการ Shark Tank ก็มีมาหลายซีซั่นละแล้วก็มีให้ติดตามบนหลายๆช่องทางออนไลน์ใช่ไหมครับคนที่มาก็น่าจะมีโอกาสได้เหมือนได้ดูว่าที่ผ่านๆมาเป็นยังไงแล้วก็ได้ศึกษา Shark แต่ละคน บางคนมาก็นึก Shark ในใจมาแล้วนะหมายถึงว่าก็เตรียมมุมในการที่จะ present Shark มาก็ดีครับทำให้การ pitch ดีแล้วก็กระชับมากขึ้นด้วยครับ
เขาเป็นไงครับเห็นจำนวนตัวเลขเก่งมาก
ครับก็ จริงเห็นด้วยครับ ถ้าเทียบกับซีซั่นที่แล้วนี่เห็นได้ชัดเลยว่าบริษัทที่มาเนี่ยคุณภาพดีขึ้นเยอะมากจริงๆที่มา pitch แล้ว Shark ก็ซัดกันมากกว่าซีซั่นที่แล้วจริง ๆ ไม่ไว้หน้ากันเลยนะครับก็เสียดายมีพลาดบริษัทดีๆหลายบริษัทไปให้กับอาจารย์ประพล
นา
เสียดายไม่ได้ใช้ Golden Ticket นะครับก็จริงๆ อยากลงหลายบริษัทมากเลยนะครับ แล้วก็ดีใจที่ มีผู้ประกอบการที่มีคุณภาพที่ดีมากขึ้น มีบริษัทที่มีคุณภาพมากขึ้นเรื่อยๆที่เข้ามาร่วมสนุกนะครับในรายการของ Shark Tank ก็อยากจะจริงๆอยากจะเชิญชวน เพื่อนๆพี่ๆนะครับทางบ้านถ้าใครมีบริษัทที่ดีมีไอเดียที่ดีมีทีมงานที่แข็งแกร่งก็อย่าลืมครับเรามีซีซั่นหน้าด้วยซีซั่น5ก็หวังว่าจะมีคุณภาพมากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแล้ว Shark ก็ไม่ต้องเกรงใจกันมากขึ้นเรื่อยๆนะครับซัดเต็มที่เต็มที่แน่นอนนะครับ
ส่วน Shark เต้เป็นไงบ้างคะเห็นว่าผู้ประกอบการพุ่งมาหา Shark เต้แบบเยอะมาก
อุ้ยผมว่าอาจารย์ประพลนะ คุยจะรู้เลยว่าที่บ้านทำอะไรพ่อแม่ทำอะไร มีลูกกี่คน เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวหรือเปล่าอันนี้ก็จะเป็นอะไรที่แบบ
ดูแม่เลี้ยงเดี่ยว แม่เลี้ยงเดี่ยวเป็นหลักครับ
อาจารย์ก็จะเน้นไปด้านนั้นนะครับผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันแล้วก็ลงเงินไปเรื่อยๆนะอาจารย์ไม่ค่อยมี limit เท่าไหร่ครับ
ในปีนี้ Shark แต่ละท่านมีหลักเกณฑ์ในการช่วยเหลือผู้ประกอบการนักธุรกิจ SME เล็กๆยังไงบ้าง
ก็อย่างที่บอกครับคือหลังจากที่โควิดนี่นะครับทุกคนก็พร้อมจะตื่นตัวแล้วก็พร้อมจะมาต่อสู้กับไอ้ที่มันปิดประเทศไปหลายๆปีนะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าซีซั่นนี้กรณีพิเศษว่าทุกคนเตรียมมาพร้อมเลยพร้อมที่จะลุกไปข้างหน้าเดินไปข้างหน้าพวกเราก็เลยคิดว่าก็สนับสนุนไปเรื่อย อย่างที่ทักเต้บอกแล้วว่าเราไม่รู้จะทำยังไงนะทุกอันดีหมดเลยแล้วก็เป็นโอกาสของเขาด้วยในการที่จะฟื้นในตอนหลังจากโควิดนี่นะเราช่วยอะไรได้ก็ช่วยโดยเฉพาะพวก SME และพวกที่อย่างที่บอกว่าพวกที่แม่เลี้ยงเดี่ยวอย่างเงี้ยก็น่าสงสาร น่าสงสารแล้วก็พว
เลี้ยงเดี่ยวเลี้ยง
ภาพลักษณ์
กเกษตรกรอย่างเงี้ยเกษตรกรแล้วก็คืออย่างที่บอกแบ่งเป็น 3-4 หมวดนวัตกรรมด้วยแล้วก็พวกคาร์บอนเครดิตด้วยสิ่งแวดล้อมด้วยพวกนี้ครับคือทุกคนมองเหมือนกันหมดครับมองเหมือนกันหมด
จริงๆจริงๆผมว่า รายการ Shark Tank Thailand เนี่ย ประตูเปิดเองใช้เลย มันจะทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยได้เรียนรู้จากสิ่งที่ Shark คิดนะครับแล้วก็จากมุมมองหลายๆอย่างที่เราพยายามจะทำให้เขาเห็นว่าถ้าเราอยากจะเป็นผู้ประกอบการที่ดี หรือว่าการลงทุนทำธุรกิจที่ดีเนี่ยต้องทำอย่างไร อันนี้คือสิ่งที่ผมว่าหลายๆคนจะได้เป็นเกร็ดความรู้แล้วก็ไปพัฒนาใช้กับชีวิตประจำวัน
หรือว่าจริงๆคนดูอาจจะมาไม่ถึงว่าอาจจะฟังคนที่ทำธุรกิจคล้ายๆกัน
อ่า
แล้วเขามา pitch ก็อาจจะได้มุมมองไป ปรับปรุงธุรกิจตัวเองทั้งที่ไม่ได้มารายการนะครับ
ที่เดินทางมาถึง ซีซั่น ตอบรับ
ถามจริงเลยครับผมไม่ค่อยได้
ผลตอบรับคือคิดว่าถ้าในแง่ของผู้ชมผู้ฟังทางบ้านรายการก็น่าจะเป็นที่ฮิตแล้วก็ติดหูติดตาชาวบ้านมากขึ้นนะคะ ส่วนสำหรับถ้าในมุมมองของ Shark เนี่ยก็เรียกว่าผลตอบรับก็คือ Shark เนี่ยก็เข้ามาเรียกว่ามาร่วมงานอยากจะมาร่วมเป็น Shark กันมากขึ้น ซึ่งนั่นก็แน่นอนหมายความว่า Shark แต่ละคนเนี่ยได้เล็งเห็นโอกาสว่าเราได้มีสิทธิ์ที่จะเจอผู้ประกอบการดีๆอยู่ข้างในนะคะแต่ว่าอยากจะแก้ข่าวให้อาจารย์ประพลนิดนึงเดี๋ยวเราจะมี EP ที่เรียกว่าแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะแต่ว่า ในคำว่าที่มาของแม่เลี้ยงเดี่ยวเนี่ยคือว่า ในการตัดสินใจการลงทุนเนี่ยหนึ่งในองค์ประกอบหลักก็คือว่าผู้ประกอบการเนี่ยก็ต้องเป็นผู้ประกอบการที่ คิดว่าดีในสายตาของ Shark คือหมายความว่ามีการที่จะสามารถที่จะทำงานร่วมกันได้ในระยะยาว ดังนั้นเนี่ยบางทีมันก็อาจจะมีดราม่าเกิดขึ้นอย่างเช่นเรื่องของว่าการสัมภาษณ์ว่าครอบครัวที่มาที่ไปหรือว่าจุดมุ่งหมายชีวิตเนี่ยเป็นอย่างไรเพื่อที่เราจะรู้ว่าอนาคตเรากับเขาเนี่ยไปด้วยกันได้หรือเปล่าในฐานะหุ้นส่วน
อ่า
ซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้นอกจากมุมมองทางธุรกิจเนี่ยเราอาจจะได้เห็นความเป็นมาของชีวิตคนที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นพวกคนที่สู้ชีวิต
อืม
คนที่อาจจะสมบูรณ์มาอยู่แล้วคนที่อาจจะมาเอาจริงๆอาจจะมาอยากจะมาโฆษณาเฉยๆเนี่ยเราจะเห็นผู้ประกอบการที่มุมมองส่วนตัวของเขาเนี่ยหลากหลายมันก็อยากจะให้ติดตามดูว่าดูเรื่องราวชีวิตดีๆดูเรื่องราวชีวิตของนักสู้ที่มาในรายการเรา
อืมอืม
ถ้าเกิด Shark ที่ลงทุนเราติดตามตลอดก็อย่างที่บอกถือว่าอยู่กันเป็นหุ้นส่วนแล้วเราไม่ได้แบบว่าไปหรือว่าไป take over หรือว่าซื้อกิจการ ที่เคยลงทุนมาเนี่ยก็ยังอยู่ด้วยกันตลอดมีการติดตามผลงาน ก็เชื่อว่า Shark ทุกคนที่ได้ลงทุนไป ได้มีใครทิ้งผู้ประกอบการ
อย่างที่บอก Shark Tank Thailand เนี่ยนะครับแตกต่างจากยุโรปอเมริกานะครับหรือที่อื่นนะ ในอาเซียนเหมือนกันเนี่ยคือวัฒนธรรมของเราเนี่ยนะส่วนใหญ่นักธุรกิจเราบ้านเราเนี่ยถึงแม้จะโตแล้วก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะมาทำธุรกิจเพื่อจะมาหากำไรตรงนี้นะถ้าจะเห็นว่าในรายการส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเขาจะตำหนิด้วยซ้ำไปว่าทำไมใจดีจังทำไมไปอะไรกันจริงๆแล้วมันเราก็คือเป็นวัฒนธรรมของเราคือช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยแล้วก็ผู้สตาร์ทอัพโดยเฉพาะพวกเราเนี่ยลงทุนบอกว่าเราไม่ได้เพิ่งมาลงทุนกับเขาเพื่อเอากำไรนะธุรกิจเราก็มีอยู่แล้วเราช่วยให้เขาคือบอกรายการเนี่ย Shark Tank Thailand เนี่ยจะช่วยผู้ประกอบการมากกว่า แล้วก็ให้ข้อคิดเห็นกับผู้ให้กับผู้รับนะครับผู้รับคิดอย่างไรทำอย่างไร ผู้ให้ให้อย่างไร เหตุผลในการให้ให้เพราะอะไรดังนั้น Shark Tank Thailand จะแตกต่างทั้งโลกเลย ส่วนใหญ่เป็นการ สนับสนุนนะครับ แล้วก็ให้เกียรติแล้วก็ให้กำลังใจซะมากกว่า ถึงจะมีดราม่าเข้ามาเยอะนะครับ แต่ก็สุดท้ายคือธุรกิจก็คือธุรกิจก็ต้องไปด้วยกันนะครับ ดิซ่า
นิชิต้าฝากอะไร
สวัสดีค่ะ
เอ้ย
นิชิต้าอยากบอกทุกคนที่มาที่ Shark Tank ถ้าเป็นไอเดียที่ดี แล้วก็มี valuation ที่ ใหญ่มาก ก็ต้องเข้าใจด้วยเวลาคุณนิชิต้า offer แล้วก็ขอทั้งบริษัทพวกเราจะได้เป็น partner ที่ดีกัน แล้วก็จะได้ไว้ใจ ได้ไว้ใจเพราะถ้านิชิต้าถือหุ้นหมด แล้วคุณเป็นคนที่ทำงาน คุณก็ต้องยังต้องมาทำงาน แล้วก็นิชิต้าก็ถือหุ้น จนที่บริษัทมันก็ใหญ่ขึ้นเราก็ทำเงินกันด้วยกัน split แต่คุณนิชิต้าก็ต้องได้เงินกลับด้วย
ก็ถือว่าธุรกิจคือธุรกิจนะฮะแต่ว่าก็ยังดูแลกันอยู่ไม่ทอดทิ้งไม่ทอดทิ้งเขาก็จะได้โน้ตฮาวได้ประสบการณ์นะครับ แล้วก็ได้สิ่งที่เรียกว่าเขาไปหาที่อื่นไม่ได้นะกู้แบงก์ก็ไม่ได้ ไปขอยืมใครก็ไม่ได้ แต่นี่เขามาที่นี่เพื่อต้องการผู้ใหญ่ใจดี
อย่างนั้นไปหาอาจารย์ประพลคนเดียว
แต่ผมที่หลังอยากคุณเต้นะ
ทัก ไปหลังไมค์ได้เลย
ขอบคุณมาก
ไม่ต้องมารายการทักอาจารย์ไปเลย
แต่ก็อย่างที่บอกรายการเราเป็น Shark Tank นะคะเราไม่ใช่โลมาแทงนะ
ได้ ไม่ใช่นีโม่แทง
เราจะต้องมี shark ที่คิดอย่างนี้นะเรามีเขี้ยวเล็บกันทุกคนนะ
จริงๆผม มองการลงทุนมีเหตุผลนะครับแล้วก็เราดูว่าการลงทุนเนี่ยมันจะได้ผลตอบแทนมาหรือเปล่าคือบางทีเราดูเป็น CSR อย่างเดียวก็ไม่ได้ผมก็เลยบางทีมีความเป็นห่วงว่าถ้าทุกคนมาเป็น CSR อย่างเดียวหมดเดี๋ยวผมจะมีปัญหาครับไปที่อาจารย์ประพลเลยครับน่าจะดีที่สุดครับในเรื่องของการช่วยเหลือ
ผมก็โดนชี้เป้าตลอดนะครับ เลี้ยวซ้ายผ่านตลอดมาเลย
ไม่แต่จริงๆคิดว่าเราต้องมีส่วนผสมกันเพราะว่าแน่นอนว่ามันมีหลายๆดีลที่เราอะลงทุนไปเพื่อที่การต้องการช่วยเหลือผู้ประกอบการแต่ถ้าอย่างนั้นรายการก็จะเป็นรายการ CSR ไปทุกคนที่มาก็จะเป็นผู้ประกอบการที่ไม่ได้คิดว่าธุรกิจตัวเองจะทำอย่างไรให้กำไรแค่คิดว่ามาหาเงินลงทุนส่วนว่าสำเร็จหรือไม่สำเร็จก็จะไม่ได้คิด ซึ่งเราก็จริงๆไม่ใช่ว่าเรามีเขี้ยวเล็บเพื่อที่ต้องการแบบทำให้ใครเลือดออกนะคะแต่ก็เชื่อว่าไอ้เขี้ยวเล็บที่เรามีตรงนี้จะเป็นการช่วยกันลับคมให้ธุรกิจของคนไทยให้สตาร์ทอัพของคนไทยสามารถที่จะเจริญแล้วก็พัฒนา
ฝากติดตามหน่อยครับ Shark Tank Thailand ออกอากาศตอนแรก1 ตุลาคมครับ
จะพูดพร้อมกันไหม
โอเค
เอาลองดูเลย
ตัวแทนค่ะ
นิชิต้าไหวไหมคะ
ท็อปยังไม่ได้พูด
พร้อมกันพร้อมกัน
พูดได้พูดได้พูดได้
ครับก็พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับฝากติดตาม Shark Tank Thailand นะครับซีซั่น4วันที่ 1 ตุลาคมนี้นะครับการันตีว่านอกจากจะได้ความสนุกแล้วนะครับจะได้แรงบันดาลใจด้วยจากการดูครั้งนี้แล้วที่สำคัญจะได้ความรู้ด้วยเป็น edutainment ที่ดีมากๆนะครับก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านนะครับฝากช่วยกันติดตามซีซั่นนี้รับรองบริษัทมีคุณภาพมากขึ้นแน่นอนนะครับ ฝ่าฟันกันแต่ละ Shark เนี่ยดุเดือดมากขึ้นกว่าซีซั่นที่แล้วแน่นอนแล้วรับรองอันสุดท้าย มูลค่าเม็ดเงินการลงทุนเนี่ยก็เยอะที่สุดในทุกซีซั่นรวมกัน
หลายร้อยล้านหลายร้อยล้าน
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ